ทุกคนที่น้องๆเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็ มานะครับ พอดีว่า เอิ่ม ก็อยากจะบอกเลยว่าเมื่อกี้ ทำคลิปหลุดไปรอบนึงก็มองมันมันเต็มตลอดไม่รู้เป็นปัญหาเหี้ยอะไร เออเฮ้ยเอ้า เพื่อนกู หักหลังกูอีกแล้วนะ โอ้ยปัญหาอีกแล้วเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง เดี๋ยวกูไปจัดการมัน หักหลังกูหักหลังหักหลังหักหลังออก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 อยู่ได้กูรำคาญว่ะ มึงเลิกออก เออออกจากแคนกูได้ไหมกูแทบจะไม่มีคนจะสู้เขาได้แล้วเนี่ย ไอ้สัส ไอ้เพื่อนกูมันไปไหนวะ เออกูรู้แล้ว เดี๋ยวกูไปตามหามันแป๊บนึง ออกจากแคนกูโดยไม่บอกกูอีกแล้วไอ้สัส กูเสียความรู้สึกหมด นี่ก็ยัง นี่โอ้จากแคนกูอีกแล้ว มึงเป็นปัญหาเหี้ยอะไรออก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 อยู่ได้กูแทบจะไม่มีทางจะสู้อะไรเขาได้เลย ตีบักบอมเนี่ย แต่ดียังดีนะ เกมกูก็บั๊กอีกโอ้ยควาย กูจะเล่นอะไรได้ไหมเนี่ย เพื่อนออกจากแคนกูโดนไม่บอกอีกกูเสียความรู้สึกหมด ไอ้คนที่กูกดไปเมื่อกี้กูขอเลิกเป็นคบแล้ว กูขอเลิกเป็นเพื่อนแล้วกูไม่อยากเป็นเพื่อนอีกตลอดไปละเสียความรู้สึกกูหมด ไอ้ส้นตีนบักปลอมนี่ กูแทบจะไม่มีทางจะสู้อะไรเขาได้มึงก็ยังจะออกแคนอีก เป็นแต้มเดียวที่กูเก็บกูกว่าจะหามาได้ อีควาย กูเปลี่ยนแล้ว กูสามคันโอ้สามคันแม่งกูโมโหว่ะ เอ็งออกจากแคนออกจากแคนออกจากแคนอยู่ได้กูรำคาญว่ะ มึงอย่าออกจากแคนกูได้ไหมกูแทบจะมีทางสู้เขาได้ มึงก็ไป มึงก็อยู่แค่กูไปก่อนมึงก็พิมพ์มันในแชทกูโกรธกูได้ไหม โอ้จะแคนกูต้องไม่บอกอีกแล้วปัญหากูไม่อยากกูไม่อยากจะสร้างแคนแล้ว แม่งกูจะเตะตัวเองออกดีไหมเนี่ย แม่ง ทำซะกูเสียความรู้สึกหมด อันนี้กูไม่ไม่ทำแม่งแล้ว กูโกรธแล้ว เนี่ย ไอ้ควาย กูแทบจะไม่มีทางจะสู้เขาได้แล้วคนอื่นยังไม่เห็นมีใครออกจากคนเลยพี่เตะเคสกูคนเดียวโอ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 อยู่ได้ไอ้สัตว์ กูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้ว่ะ ถ้ากูมีเพื่อนที่ดีนะแล้ว แล้วไม่ออกจากแคนเนี่ยกูกูรับเป็นเพื่อนถ้าเกิดใครไม่ออกจากแคนกูแล้วเข้ามาเนี่ยคือกูรับเป็นเพื่อนนะ ถ้าใครที่ออกจากแคนกูเมื่อไหร่กูไม่รับเป็นเพื่อน แม่งออกออกออกอยู่ได้ดูเอา ดู กูดูเอา กูคือจริงกูยังไม่ได้ไปเลยว่าตรงไหนกันเลย แม่งเสียความรู้สึกกูหมด ไอ้นี่กูปิดช่องทางว่าจะดีไหม แม่งกูกูอยากจะปิดแล้วแม่งทำให้กูเสียความรู้สึกกูหมด กูแทบไม่มีทางสู้เขาได้อีกแล้วไอ้ควาย เหี้ย เสียความรู้สึกกูจะกูจะจะเลิกคบแม่แล้วกูไม่อยากมีเพื่อนว่ะ เพื่อนแท้กูวิ่งมีแค่หกโรงเรียนก็มีแค่หกก็รวมกันเป็นสิบสอง เพื่อนแท้โอจะเคนกูไปคนหนึ่งไอช่องที่กูกดไปเมื่อกี้ไอช่องช่อง วี วี เอฟ เนี่ย ไม่โอจะเคนกูอีกแล้วกู กูจะปล่อยแม่เป็นเพื่อนกู รำคาญส้นตีนบอกบอกเออเดี๋ยวควายส้นตีนบอกบอกควายมึงควาย มึงเอาเข้าไปมึงเอาเข้าไป มึงเอา skin กูก็ไม่ได้เทพมึงก็ยังจะออกจาก clan กูอีก ฮ่านี่ กูไม่มีอะไรจะสู้เขาได้และไอ้ส้นตีนเนี่ย แม่งกูโมโอย ชานี้ กูแทบไม่ได้แมงปอสักกูตัวเลย แถมกูใช้ฟิโมสีเหลืองกูก็ยังไม่ได้ กูกลัวแล้วโว้ย มึงอย่าออกจากเคนกูได้ไหมเวลาเข้ามาเนี่ยมึงเป็นปัญหาอะไรกับกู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 อยู่ได้ไอ้เหี้ย อีส้นตีนบอกบอกมึงเนี่ย โอเคไปออกไปออกไปก็ไม่ยอมสนไม่บอกพิมพ์กูสักคำ อีส้นตีนนี่กูไม่อยากมีเพื่อนว่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนแท้ที่เคยให้กูขออะไรก็ทำหมดอ่ะคืออันนั้นเนี่ยกูนับเป็นเพื่อนแท้เว้ย สัตว์ แม่งแถม มันเองกูได้น้อย สีแดงกูก็ยังทำไม่ได้ กูกายว่าน้อยไป กูโมโห แม่งกูไม่อยากจะเจอเข้าแขนแล้ว แม่งกูไม่ไว้ใจว่ะ ไม่ทำให้เคนกูเสียความรู้สึกกูหมด เสียชื่อด้วย เนี่ยจากอาคาชิแม่งแทบไม่มีคนเข้ากูเสียชื่อหมด แคนกูเสียชื่อหมดเลยไม่มาเป็นปัญหาที่อะไร มึงเป็นอะไรตั้งหนามึงเป็นอะไรตั้งหนามึงเป็นอะไรตั้งหนา ทำไมต้องออกจากเคนกูด้วยกูแทบจะมีทางจะสู้เขาได้สักวันเลย อีห่านี่ มากูจะฟิวชั่นให้หมดแล้วกูโกรธแล้วเว้ย มึงต้องติด อ้าว มึงต้องติดไปสามล้านกู เออ สีดำมึงมา มึงตีให้กูบ้างดิวะ ไอ้สัตว์มึงก็ยังไม่ติดให้กูอีก กูไม่ไหวแล้ว กูขอปิดคลิป ปิดคลิปคำนี้ก่อนละ ใครที่ดูแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ใครแล้วกดแชร์ด้วยนะ และกดไลค์ด้วย